กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการปัญหาบ้านเมืองนะครับสนทนาอยู่กับศาสตราจารย์ดร.อุกฤษ มงคลนาวินประธานคณะกรรมการอิสระว่าด้วยการส่งเสริมหลักนิติธรรมแห่งชาติหรือคอนท.ท่านอาจารย์ครับทิ้งท้ายกับคนดูไว้
ครับ
ให้อาจารย์ช่วยมองหน่อยนะฮะ ระหว่างวิธีการแบบสสร3และวิธีการแบบท่านอาจารย์
ครับ
เอาตรงนี้ก่อนคือที่พูดกันเยอะๆเนี่ยนะฮะสสร3เนี่ยจะเป็นตัวแทนของประชาชนที่เข้ามาเพราะรัฐธรรมนูญเป็นกติกาที่ต้องใช้กับทุกคนเพราะฉะนั้นน่าจะได้ตัวแทนของประชาชนเข้ามาไอ้ประเด็นตรงนี้อาจารย์ตีประเด็นว่าแล้วสส
ครับ ครับ
ไม่ใช่ตัวแทนประชาชนหรือ
ถูกต้องครับ
อันนี้น้ำหนัก พอกันนะฮะ หรือยังไงฮะ
เข้าใจว่าจะหนักกว่า เพราะว่าสสรที่บอกจะมาจากประชาชน จะให้ท่านมาหาเสียงยังไง เวลาจะรับเลือกตั้งสมัครเข้ามาเนี่ยจะไปหาเสียงบอกว่าจะมาแก้รัฐธรรมนูญ แก้รัฐธรรมนูญอะไรมาตราไหน
ครับ
แก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ เคยอ่านหรือเปล่า ไม่ได้ดูถูกประชาชนนะครับ แล้วมันไม่ใช่แก้ไม่ใช่ดูเฉพาะ 2550 ต้องดู 2540 เทียบกันด้วย
ครับ
ต้องดูฉบับอื่นเทียบกันด้วยเพื่อจะได้รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุด ลำบากครับ
ครับพอดีผมมี การสำรวจของ ABAC Poll ที่ออกมาล่าสุดด้วยนะครับที่พูดถึงประชาชน
ครับ ครับ
ไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญ
ครับ
น่าสนใจครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญกำลังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในสังคมไทยซึ่งสำนักวิจัย ABAC Poll มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญได้เปิดเผยผลวิจัยเชิงสำรวจเรื่องประชาชนเคยอ่านรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันหรือไม่และความคิดเห็นต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญกรณีศึกษาตัวอย่างประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปใน 28 จังหวัด พบว่าประชาชนที่ถูกสำรวจเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญร้อยละ 53.8 โดยส่วนใหญ่ให้เหตุผลว่าควรแก้ไขบางประเด็นและต้องทำเพื่อประโยชน์ของสังคมส่วนใหญ่ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง และเมื่อจำแนกออกตามภูมิภาคแล้วพบว่าประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมากที่สุดคือร้อยละ 68.4 รองลงมาคือภาคเหนือร้อยละ 55.3 กรุงเทพมหานครร้อยละ 54 ภาคกลางร้อยละ 50.6 ในขณะที่คนภาคใต้ส่วนใหญ่หรือร้อยละ 79.4 ไม่เห็นด้วย แต่ที่น่าสนใจก็คือการสำรวจในครั้งนี้กลับพบว่าร้อยละ 57.5 ไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเลย ในขณะที่ร้อยละ 38.7 เคยอ่านบ้างและร้อยละ 3.8 อ่านอย่างละเอียดทั้งฉบับ ในกลุ่มที่ระบุว่าอ่านบ้าง พบว่าส่วนใหญ่จำไม่ได้ว่ามีประเด็นอะไรบ้าง เพราะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว และบางประเด็นที่จำว่าดีต่อสิทธิประชาชน ก็ยังไม่เคยใช้ประโยชน์อะไรจากรัฐธรรมนูญ ในขณะที่บางส่วนระบุว่าจำได้แต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ดีต่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและกลุ่มสนับสนุนรัฐบาลชุดปัจจุบัน สำหรับกลุ่มที่อ่านรัฐธรรมนูญอย่างละเอียดเห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมีข้อเสีย คือทำให้ต้องเปลี่ยนรัฐบาลบ่อย เพราะมีการยุบพรรคการเมืองง่ายเกินไป และไม่เป็นประชาธิปไตย เพราะเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากการยึดอำนาจ อาจารย์เห็นยังไงฮะประชาชนเกินกว่าครึ่งไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญ
เรื่องธรรมดาตามสถิติเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยอ่านหนังสือปีละ 2.7 หน้าเท่านั้นเอง
ครับ
ทั่วไป และที่โพลอันนี้ก็น่าสนใจ ถามต่อไปสิครับว่าแล้วสสสวเนี่ยอ่านจบกี่คน ได้อ่านหรือเปล่ารัฐธรรมนูญอ่านจบกี่คนนอกจากมาตรา 291 แล้วอ่านทั้งฉบับหรือเปล่า อ่าน
ครับ
2550 อ่าน 2540 อ่าน 2518 ศึกษาหรือเปล่ามีกี่คน
อืม
ช่วยกันให้ความกระจ่างอันนี้กับประชาชนนิดอย่าไปคิดเอาแค่เขาว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นมีความคิดเป็นของตัวเองบ้างนี่แหละผู้แทนปวงชน
ครับ ครับ
แล้วคนนี้ว่าตะกี้ถามบอกไอ้ 3-4 คนนี้เผด็จการยังไง ผิดเลย เพราะนี่เป็นแค่ตุ๊กตา ถ้ารัฐบาลเห็นด้วยว่าจะแก้รัฐธรรมนูญตามมาตรา
อืม
291 เป็นไปตามกติกาประชาธิปไตยทุกประการผมเสนออย่างนี้เป็นเผด็จการตรงไหน
อืม
ผมไม่ทำตามรัฐธรรมนูญแต่คนที่เหนือว่าจะทำอย่างนี้
ครับ
ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญซึ่งรัฐธรรมนูญปี 2510 เขาก็อ้างว่าเขาได้รับประชามติ ในประชามติอันนี้ไม่เห็นมีบอกเลยว่าแก้รัฐธรรมนูญต้องไปแก้ 291 ก่อนอ้าวลองคิดดูใครเป็นประชาธิปไตยประการที่2 3-4 คนนี้เป็นตุ๊กตา
อืม
ถ้ารัฐบาลเห็นด้วยกับแนวทางผมเอาทั้งหมดก็ได้
อืม
ไม่เอาทั้งหมดก็ได้
ครับ
ตั้งสัก99 คนเหมือนกับสสร 1ก็ได้ ไปลองดูรายชื่อก็วนเวียนอยู่พวกสนใจรัฐธรรมนูญพวกนี้ทั้งนั้นอ้าวคราวนี้ยกตัวอย่าง ทำไมไปเอาอย่างคนมีอายุมากอย่างผมเสนอดร.ยุพาอุดมศักดิ์ ก็ท่านเป็นรองประธานสสรคนที่ 2 สมัย
สมัย 40นะ
40 และท่านเป็นคนนำเอกสารการปฏิรูปการเมืองโดยจัดระบบเลือกตั้งสมัยประมาณ1,000
ครับ
ชุดไปแจกจ่ายกับสมาชิก
ครับ
ผมจึงบอก ท่านยังมีความรู้ความคิดความอ่าน เพราะนั้นก็ยังนึกถึงท่านอยู่เสมอ
ครับ
ทำไมมีชื่อ นายคณินบุญสุวรรณ ก็ดูรายการประชาธิปไตยปลายอุโมงค์ผมก็ศึกษาผมก็ดูคนพวกนี้ ทำหนังสือหามา เขาศึกษาค้นคว้าถึงขนาดที่ว่า กรรมาธิการมีความเห็นยังไงอนุกรรมาธิการมีความเห็นยังไง
อืม
<coughs> ใครกี่คน
ครับ
ที่ศึกษานี้ นอกจากนั้นอีกคนที่ ผมอยากให้ไม่ต้องเสียค่าประชาสัมพันธ์มาก ท่านพวกนี้คือคนที่อยู่กับสื่อมีความรู้ความสามารถวิพากษ์วิจารณ์รัฐธรรมนูญอยู่กับสื่อ
อืม ครับ
รัฐไม่ต้องไปจ้างเขา เพราะว่าเดี๋ยวเขาออกรายการเองไม่จะเป็นรายการช่องไหนก็ตามหรือในหนังสือพิมพ์
อืม
เขาแสดงความคิดเห็นผ่านไปยังประชาชน
ครับ
นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการ ผมยืนยันนะว่าคนพวกนี้คือคนอยู่ในใจผมแต่จะอยู่ในใจรัฐบาลหรือประชาชนหรือไม่ผมไม่สนใจ ที่อยู่ในใจเพราะว่าผมถือว่าเป็นกลุ่มคนที่น่าจะทำประโยชน์ในการช่วยบ้านเมืองได้เท่านั้นเอง
แต่ ฮะ ครับ แต่โดยหลักการต้องประกอบไปด้วยทุกฝ่ายเพราะดูรายชื่อแล้วก็มีทั้งพูดง่ายๆนะฮะมีทั้งแดงทั้งเหลือง
ทุกฝ่ายที่ครับ ซึ่งผมไม่เคยสนใจใครเป็นแดงเป็นเหลือง
ครับ
แต่ขณะเดียวกันรู้สึกผิดหวังเล็กๆที่บางคนบอกว่าเอ๊ะ ทำไมเหลืองมากทำไมแดงมาก ไม่สักดูที่สหภาพแอฟริกาใต้ไหม
ครับครับ
คนผิวดำผิวขาว <coughs> ฆ่าฟันกันมาเป็นศตวรรษ ล้มตายไม่รู้เท่าไหร่
อืม
และมีใครที่เป็นวีรบุรุษจับคนสีดำสีขาวมานั่งโต๊ะ คุยกัน
อืม
เนลสันแมนเดลาใช่ไหม
อืม ครับ
ที่ได้รับรางวัลโนเบลไพรซ์ นั่นเขาเลือดคนละ ผิวคนละสี สีขาวสีดำ ฆ่าฟันกันล้มตายเกินกว่า90กว่าศพด้วยซ้ำ
ครับ
ไม่รู้เท่าไหร่ เนลสันแมนเดลาถูกจำคุกอยู่20กว่าปี วันดีคืนดีถ้าเขาอยากจะปรองดองกันเขาก็มานั่งโต๊ะคุยกันได้เจรจากันได้
ครับ
ทำไมล่ะคน อย่าว่าแต่23 24มากกว่านี้ก็ได้ถ้าคุณมีเลือดสีเดียวกันไม่ใช่สีเสื้อต่างกันแต่คุณมีเลือดรักชาติเหมือนกัน
อืม
ผมหวังเท่านี้เอง
ครับ
คุณตอบตัวเองได้ว่าคุณรักชาติหรือคุณรักสีเสื้อ
ครับครับหลายๆคนก็ปฏิเสธ
ที่พูดปฏิเสธก็มันก็น่าเห็นใจเพราะว่า ปฏิเสธยังไงเมื่อไม่มีการไปทาบทามเลย ก็ปฏิเสธก็ได้ในหลักการบอกไม่เห็นด้วยก็ปฏิเสธได้
ครับ
ถ้าท่านบอกว่ารับแล้วเกิดรัฐบาลเขาบอกไม่รับข้อเหนืออาจารย์อังกฤษ แล้วทางมาหน้าแตกทั้งคู่สิปฏิเสธไปเถอะครับถ้าคิดว่าเรื่องนี้ไม่ถูกต้อง
อืมครับ
แล้วก็เปลี่ยนใจได้
ครับ
นะครับ
ครับ
ขอให้ว่า อย่าคิดเอาเรื่องสีเสื้อเป็นหลัก
อืม
เอาเลือดในกายเลือดรักชาติเป็นหลัก
ครับ
แล้วท่านอาจจะคิดอะไรได้ดีกว่านี้
ครับซุ้มเสียงที่รัฐบาลตอบกลับมาเป็นยังไงครับเท่าที่ฟังแล้วก็ไปเข้าครม.ที่เชียงใหม่ใช่ไหม